ลูกสาวน้ำว้า นอนกับลูกสาวน้ำว้า น้ำว้ากำลังน้อยใจ มีน้องใหม่ไม่อยากให้แม่ไปเอาน้องใหม่อยากให้แม่อยู่กับน้ำว้า ว่าเอ้ยงอนตุบป่องเป็นยังยัง เครียดก็เป็นเมื่อคืนนี่เครียดหลาย เห็นพ่อไปเล่นกับน้องเครียด เครียดว่าสันหัวดุดโซนพ่อ เครียดว่า พ่อไปเล่นกับน้องน้อย โอ้ยควายอย่างเครียดเป็นอยากให้ตาเฮาเอาใจเจ้าของ <laughs> อยากให้เฮาเอาใจเจ้าของไม่อยากให้เฮาไปเล่นน้ำน้อง เครียดก็เป็นแม่ฮักอีหลาคือเก่าพ่อก็ฮักอีหลา ลูกสาวแม่คือเก่านั่นล่ะ มีน้องได้แม่ก็ฮักอีหลาคือเก่าเด้อล่ะ บ่แม่นว่ามีน้องแล้วสิบ่ฮักอีหลาฮักคือเก่า ฮักน้องน้ำฮักอีหลาน้ำก็แบ่งความรัก ก็ให้ฮักน้องน้ำได้แม่เห็นว่าก็เด้ออีหลาแม่ ฮักทั้งน้องฮักทั้งอีหลาล่ะคนเก่ง มื้อนี้บ่ได้ไลฟ์สดมื้อนี้ไปธุระ อีหลาเลยบ่ได้เป็นทักทาย เอฟ ซี เลยบ่ได้ไลฟ์สดไปทักทาย เอฟ ซี เลย ก็หิวนอนหลาย นอน มาคักตัว มาคักนอนน่ะ มาให้แม่มาเล่นน้ำมาลูบมาบายมาเกาให้นอน มาลูบมาบายมาพานอนน้ำว่าน้ำมักหูเนาะหูเนาะมันถือแม่เนาะหูแม่ แม่หูอยู่ว่าฟังแม่ฟังแม่อยู่แต่ว่าก็บ่ต้องกระดิกก็ได้ คันคันกระดิกหูก็ถือแม่หูอยู่ว่าฟังแม่เว้านะ หลับตาอยู่แต่ฟังแม่เว้าแม่หูจัก แค่กระดิกหลายมันถือแม่เข้าใจปะ ทับไว้เด้ <laughs> คันเขียวลูกสาวเว้ยเอ้ย ให้แม่ทับหูไว้ปะ ทับไว้โลดมันดิ้นดีโพดหูเนี่ย หูน้ำว่าบ่อยู่ซื่อๆหูดื้อไว้ เขาเรียกว่าหูดื้อใช่ไหม หูดื้อมากค่ะ ทับไว้เลยเนี่ยหูดื้อทับไว้เลยทับไว้เลยหูดื้อจังเลยหูดื้อจังเลย ไม่มีเพื่อนเล่นละสิพ่อไม่อยู่ พี่ก็ไปโรงเรียนมีแต่แม่คนเดียว น้ำว้าเหงาละสิ ไม่มีเพื่อนเล่นเลย พ่อไม่อยู่ พี่ไม่อยู่ อยู่แต่แม่คนเดียว อืมเครียดเป็นงอนเป็นไรเด้อเอาตื่นขึ้นมาทักทายทักทาย เอฟ ซี หน่อยไม่ได้ไลฟ์สดก็ทักทาย สวัสดีค่ะ น้ำว้าค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยดูคลิปน้องน้ำว้าค่ะขอบคุณมากค่ะ